ค่ะมายำผักโหมกันนี่รัดปรุงน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะคะตำพริกแล้วก็ปรุงน้ำยำ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มีผักโหมลวกนะคะผักโหมที่รัดลวกไว้แล้ว แล้วก็มีกุ้งลวกนะคะ กุ้งของรัดลวก ลวกไม่ต้องแข็งมากนะคะ ต้มน้ำให้เดือดมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็เทกุ้งที่แข็งๆลงไปเลยนะคะ แล้วสักพักหนึ่งก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ อย่ารอให้เขาสุกนานนะคะกุ้งถ้าสุกนานแล้วเขาจะแข็ง นะคะประมาณนี้ได้แล้วนะคะ เริ่มงอแล้วนะ โอเคค่ะเดี๋ยวรัฐจะตักกุ้งขึ้นนะคะ กุ้งของเราได้แล้วนะเราก็จะมาตักใส่ ผักโหมของเราเลย นะคะ รัดใส่1ห่อเลยนะคะ ใส่1ห่อเลย นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็จะมาเอาน้ำยำนะคะ น้ำยำที่รัดปรุงไว้แล้วนะคะในครกของรัดนะคะ แล้วก็จะเทน้ำยำลงไปเลยนะคะ เทน้ำยำลงไปเลย เสร็จแล้วรัดก็จะ เทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาทานกันเลยนะคะเดี๋ยวเลยรัดเทใส่จานนะคะโอเคค่ะ มาค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะมาทานยำผักโหมกับรัฐค่ะ ยำผักโหม แล้วเราช้อนวาง ยำผักโหมนะคะ ยำผักโหมใส่กุ้งสดนะ ยำผักโหมของรัฐ ใส่กุ้งสดด้วยนะคะ ใส่มะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใส่กุ้งสดนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ
Wieder andere.
ยาออนไลน์ สามีค่ะสามีตุ้มตุ้ยของรัฐ มาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกัน แล้วก็ถ่ายรูปก่อนนะ แล้วถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะมาค่ะ อร่อยค่ะยำผักหมกับรัฐค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ มาค่ะมาทานยำผักหมกับรัฐ ยำผักหมกุ้งสดนะคะ มีมะม่วงหิมพานต์ด้วย กุ้งสด ผักหม เดี๋ยวทานเสร็จจะลงไปรดน้ำผัก ยำเป็นต้นๆเลยนะคะ รัฐไม่ได้หั่นค่ะ เก็บมาแล้วเราก็มายำมาลวกไว้ลวกใส่ตู้เย็นไว้ ลวกใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราจะยำเราก็ออกมายำ
So. Und Duschen. Scheiße. So.
ที่รัฐเด็ด มาลวกเป็นต้นๆเลยนะ ไม่ต้องตัด ขึ้นไปนอนแล้วสามีแล้ว อร่อย ลองไปยำดูนะ ลวกเก็บไว้ได้ผักหม เก็บมาเยอะๆแล้วก็ลวก ลวกแล้วเราก็ช็อตน้ำเย็น ใส่ตู้เย็นไว้เลย เป็นดอกแล้วก็ทานได้ กุ้งสด อร่อยอร่อยค่ะ ยำผักหม ดู ต้นใหญ่ๆ กุ้ง มะม่วงหิมพานต์ เขาไม่เละนะคะ เราลวกเขา นุ่มๆหน่อยไม่เละ เป็นดอกแล้ว ดอกเขาก็ทานได้นะ เป็นดอกแล้วแต่ยังอ่อนๆ เสียงเครื่องล้างจานดัง เป็นดอก ดอกเวลาลวกเสร็จแล้วก็อร่อยนะคะ ดอกผักหม เราเด็ดเอาเฉพาะยอดๆเขานะคะ ต้องเป็นดอก ทานไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็นเอามาทานใหม่อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเท่ากับยำผักกระเฉด กระเฉด กระเฉดก็ยำอร่อย อร่อยค่ะ ใครอยู่ฝั่งเยอรมันอยู่ฝั่งยุโรปนะคะ ไปเก็บนะคะ ผักหมกำลังออกนะ ลวกเก็บไว้ในตู้เย็น เวลาเราต้มมาม่า เราก็เอามาใส่อร่อยอร่อยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อร่อยมากๆ ลวกเสร็จแล้วเราก็น็อกน้ำเย็นเลยนะคะ อร่อย รัดยำไม่เผ็ดมากวันนี้ ยำผักหมไม่แพ้ยำผักบุ้ง ไม่แพ้ยำผักกระเฉด สดสด ไม่เละนะคะ พอลวกเสร็จแล้วเขาก็สดเหมือนเดิม ที่เราไปเด็ดไว้ในนาข้าวสาลี เดี๋ยววันประมาณ2 อาทิตย์เราไปเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ถ้าทานไม่หมดนะคะ แล้วจะเก็บเข้ากล่องเข้าตู้เย็น ทานใหม่ได้อีกนะ เวลาจะให้ดู ว่าเราซื้ออะไรมา เราซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์มา5 ห่อ ทานเอาใส่นี่ไป1 ห่อ ยี่ห้อนี้อร่อยนะ ซื้อมาทั้งหมด5 ห่อ นี่เป็นรวมนะ เป็นรวมมิตรอันนี้เป็นรวมมิตร อันนี้5 ยูโร 99 5 ยูโรเกือบ6 ยูโร แต่อันนี้ ห่อละ ก็1 ยูโร 99 เซนต์150 กรัม นับใส่หมดเลยเมื่อกี้นี้ ซื้อมาทั้งหมด5 ห่อ อุ้ย ถุงแตกถุงแตก ถุงเขาแตกมาเอง ร่วงเลย นี่ค่ะยี่ห้อนี้อร่อย มะม่วงหิมพานต์ โอเคค่ะลาไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ใส่กล่องนะคะเข้าตู้เย็นไว้ทานได้อีก ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มะม่วงหิมพานต์รัดร่วงเดี๋ยวเราจะเก็บมะม่วงหิมพานต์